นี่แหละเขาเอิ้นน้ำพริกกากหมู
เป็นแต่เผ็ดเนี่ย
ว้าย สั่นสิเอิ้นน้ำพริกบ่เนาะ
โอ้ยตายกินได้บ่เนาะ
คันบ่เผ็ดเขาเอิ้นข้าวละซองซั่นล่ะเว้ย มับ <laughs> กินบ่แนมหน้าท่านผู้ชมเลยเว้ย <laughs> สนุกมีความสุขในการกินขนาด <laughs> กินบ่สงสารลูกเลย
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져
สวัสดีครับ พี่น้อง พ้อกับบ่าวหนองบัวอีกแล้วครับ ตีหม้อเคาะกระทะอีกแล้วครับ พี่น้องเมนูเคลียร์ตู้เย็นครับเคลียร์ของที่แบบ ซื้อมาไว้แล้วมันเหลือครับมื้อนี้เหลือเป็นมันหมูครับบ่าวหนองบัวมาเจียวน้ำมันครับ เจียวน้ำมันแล้วก็สิพาพี่น้องต่อด้วยการเฮ็ดเป็น น้ำพริกกากหมูครับ นี่ครับให้เจียวน้ำมันหมูครับ น้ำมันกำลังออกมาครับ น้ำพริกกากหมูครับพี่น้อง ได้น้ำมันหมูไว้ใส่น้ำครับ น้ำมันหมูใสๆเลยครับ น้ำมันหมูใสๆเลยครับ ได้น้ำมันหมูไว้ใส่พร้อมได้ กากหมูไปเฮ็ดน้ำพริกกากหมูต่ออีกครับ เคลียร์ของครับพี่น้องเคลียร์ของ น้ำมันหมู ได้กากหมูไปกินต่อ พริกกากหมูกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ก็เฮ้อกับผักหน่อย ไข่ต้มเข้าไปยางบักตูมเข้าไปไข่ต้มยางบักตูมเข้าไป ได้ตีมือไว้พุ่นล่ะพี่น้อง อืมครับ กากหมูก็ ประมาณนี้ครับ แล้วน้ำมันได้หลายครับ น้ำมันหมู สมัยแต่ก่อนเขาบอกว่า กระทรวงสาธารณสุขมาประกาศว่า อย่าบริโภคน้ำมันหมูเพราะมี ตกค้างเยอะเป็นอันตรายต่อร่างกายให้หันไปบริโภคน้ำมันพืชว่าซั่นว่า หลายสิบปีผ่านมาบอกว่า น้ำมันพืชไม่ดีให้ หันมาบริโภคน้ำมันหมู จักเจ้าจังได เตรียมกระเทียมจะเอาไปเจียวครับพี่น้องเป็นกระเทียมไทยครับ คุณยายกำลังเตรียมหอมแดงให้อยู่ คุณยายกำลังเตรียมหอมให้ครับ หอมแดง ให้คุณยายเป็นลูกมือครับมัน
ติดเปียก
หอมหัวหน่อยแต่คุณยาย
จัก หอมขาดตลาดเลยบุขึ้นหน่อยเถอะบุ เฮ็ดยากมันติดเปียก
หอมแดงครับเจียวครับ เจียวหอมเจียวกระเทียมก่อนครับ หอมลงไปเจียว หอม สมชื่อว่าหอมมีดีเนาะพี่น้องเนาะ ลงกระทะปั๊บละหอมหมด กำลังเหลืองกำลังหอม ต้องจิบข้าวแล้วครับ ยังครับคุณยายยังครับยังครับ
โอ้ ย ก็หอมแต่
หอมแล้วเนาะเจียวหอม
โอ้กวาดเฮือนอยู่หน้าบ้านก็ถือกิน
ต้องฟังเบิ่งเจียว
ซองเบิ่งกันเป็นได้กินบ่ หอม
เฮ็ดเป็นบ่เนี่ยน้ำพริกกากหมูเนี่ย
หอมโชยมา
หึ
ทำไม่เป็นหรอกลูกเอ๋ย
ทำไม่เป็น
เพราะ เพราะว่าแม่ไม่เคยกิน
แม่กินแต่ป่นปลาเป็นบ่
แม่กินแต่ป่น กับลาบปลากับแจ่วปลาร้า
เจมกินแจ่วปลาร้าคือว่าวไทยเป็น
ไทยก็ไทยกระเทิน ไทยก็ไทยถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
อ๋อ
บางคำก็ตกลาว พูดไปดีๆพูดไปพูดมา
<laughs> ออกลาวแล่นแจ้นเลย
ออกลาวเลย
ต่อด้วยกระเทียมครับ เทียมก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ ตักออกครับพี่น้อง ตักออก หลังจากเจียวหอมเจียวกระเทียมแล้ว ก็สิมาทอดใบมะกรูดครับ ทอดใบมะกรูดคิดเห็นตลาดเป็ดเสร็จแล้ว สุดท้ายก็เป็นพริกครับ พริกกะเหรี่ยงพี่น้อง พอแล้วครับ ปิดไฟออกครับ น้ำพริกกากหมูของเราครับ เวลาคลุกแล้วพี่น้อง ทั้งบัวใส่พริกป่นครับ บ่เฮ็ดเผ็ดดอกพี่น้อง คุณยายกินบ่ได้ ที่แท้คือพริกมีส่ำนี้ครับ ไฟอ่อนๆเลยพี่น้อง กากหมูเขาลงไป แล้วก็ กระเทียมเจียวครับ นี่ของแท้ หอมเจียวครับ เดี๋ยวคนก่อนใส่มันจะไหม เทียมเจียวหอมเจียวลงไปแล้ว นี่ก็เป็น พริกกับใบมะกรูด พริกทอดกับใบมะกรูด ต้องบดปรุงรสด้วย ผงปรุงรสครับ เกลือบ่ใส่ครับเพราะว่ากากหมูผมมัน มีผมปรุงไว้หน่อยนึงแล้วครับ อันนี้เป็นน้ำตาลครับ มักหวานก็ใส่หวานครับ ผมใส่ไปสัก ช้อนครึ่งพอครับ คลุกครับบาด เฮ้ยทอด มันสิน่ากินแต่บาดเนี่ย ทำไมมันน่ากินอย่างนี้ เครื่องจะพอเอง หอมไหมครับคุณยายหอมไหมครับ
หอม มันเอาไปพัดใส่กันสั่นติบัดนี้
โอ้ ถึงแล้ว
อืมสั่นติ
นี่แหละเขาเอิ้นน้ำพริกกากหมู
มันเป็นแต่เผ็ดแท้
ว้าย มันสั่นสิเอิ้นน้ำพริกบ่เนาะ
โอ้ยตายกินได้บ่เนาะบัดนี้
คันบ่เผ็ดเขาเอิ้นข้าวละซองซั่นล่ะเว้ย คลุกเข้าค่อยเข้ากันแล้วก็ถือว่าเป็นการเซตครับพี่น้อง สามารถกินได้ กับข้าวสวยฮ้อนๆไข่ต้มกับผัก ลวกผักหลายๆโอ้ ไปซุกหัวไปพุ่นน่ะ เรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้ง่ายมาก เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนพี่น้องมัน เพื่อความแน่ใจ ที่ต้องตักโอเคครับ เนี่ย ในช้อนเดียวครับทั้งแคบหมูทั้งใบบักกูดทั้งพริก ทอดครับ ไปครับซิมพี่น้อง มันส่งจางมากเลย ในเวลาจัดจาน เดี๋ยวจะให้คุณย่าเป็นคนชิมครับ คุณย่าเป็นคนชิม
โอ้ย
เอาความสวยไปก่อนรสชาติรสชาติบ่บ่ต้องปานใดเอาความสวยไปก่อนคุณยาย
ก็
น้ำพริกครับ
ก็ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องสวยไว้ก่อน
เบิ่งคุณยายทายเบิ่งแหน่พุ่น สีสัน จะเฮ็ดขายได้บ่
หน้าตามันก็เฮ็ดขายได้อยู่น่ะแต่ว่ารสรสชาติมันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นน่ะ
ไม่ก็แซ่บแล้วเนาะ อันนี้ทำทำไม่ได้ทำเผ็ดมากนะครับกลัวคุณยายเผ็ด เหี้ยมากเนี่ย ไข่ ต้มมาบ้างใส่หลังคุณยายข้างๆนี้เนาะ
อืม
กินกับไข่ต้มครับ จับให้คุณยาย ก็เหลือหน่วยหนึ่งคุณยาย
อืม แล้วก็ใส่ปากเลย
ได้ครับ น้องคุณยายเป็นคนเตรียมครับวันนี้ ไปคุณยาย หาพื้นที่
อืม สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยลูกชายเฮ็ดอิหยังให้กินน้อมื้อนี้เมนูอิหยังเนาะ อากาศบรรยากาศสิค่ำๆอ่าสี่โมงห้าโมงแลง
ผมว่าเขาเอิ้นว่าหยัง
อิหยังล่ะหึ <laughs> เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมู
อืม เอาให้คุณยายเป็นคนซิมครับ
พริกกากหมู
เอาครับคุณยายซิมครับ อืม
อืมหน้าตา หน้าตาเป็นตากิน แซ่บสมหน้าตาบ่น้อ
อืม มือ รสชาติเป็นไง
ที่มันมันมันหวานจังหน่อย
อืม เผ็ดบ่
เผ็ดจังหน่อย หวานน้ำตาลน้ำมันบ่
อืม มับ เอากระเทียมเจียวละลายคุณยายจังหอม อืมใบมะกรูดไปนำ
อิหยังก็ซื้อมัน
น้ำพริกกากหมูอยู่บนลงใส่พริกเด้อ
น้ำ
พริกทอดเด้อนี่เนาะนี่พริกทอดเด้อนะ
<laughs> ลงใส่
กับข้าวสวยร้อนๆครับ
ลงใส่พริกมันจะได้ห้องออกกล้องเด้อ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ยกก้อย
ยกก้อยเอาคือยกก้อยก่อนมาเลย <laughs> มาแสบบ่จังไดคือได้ยกก้อยก่อน
ยกตะโปเลยกับยกก้อยก่อนตะเกียวนี่มันเนาะ
แก้มผัก โอ้ยกลืนน้ำลายน้ำบ่บาดนี้ เห็นไหมครับ
อืม
ไข่เอาว่าไข่
ขอทาอยู่ขอทาอยู่
ไข่แน่ไข่แน่ กินได้หลายตัว
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ พ่อเอามาให้กินอยู่
โอ้
เมนูเปลี่ยนเมนูเนี่ย กินแต่แบบเก่าซ้ำๆเลย อืมขอทาอยู่
โอ้ น้ำพริกกากหมู
แต่ว่าคือ อันนี้มันกรอบบ่มันคือบ่หยาบ
อ๋อจะบอกว่าไม่หยาบแล้วเนาะ ถึงกับไม่ยอมวางช้อนเลยครับคุณยายครับต้องใส่แซ่บ จิ้มไข่อีก มับ
แซ่บแซ่บ
มับ <laughs> กินบ่แนมหน้าท่านผู้ชมเลยเว้ย <laughs> สนุกมีความสุขในการกินขนาด <laughs> กินบ่สงสารลูกเลย <laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคป่ะครับผ่านป่ะครับน้ำพริกกากหมู
ผ่านผ่าน
อืม ประมาณนี้ครับพี่น้องลองไปเฮ็ดตามเบิ่งครับถ้ามีกากหมูก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่ง คลิปนี้บ่าวหนองบัวขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับกับคุณยายผ่านอยู่เนาะครับคุณยายเนาะ
<laughs> ผ่านผ่านอยู่
น้ำพริกกากหมูครับคอยพรไม่คลิปหน้าครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
โชคดีสวัสดีครับ
จ้า
เอามาเจมามามา
<laughs>